สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราเนี่ยอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ มาดูชมการแสดงช้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีการแสดงช้างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีให้ขนมช้างด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราซื้อตั๋วแล้วนะคะ เด็ก 50 ผู้ใหญ่100นะคะ นี่ค่ะ
เฮีย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอารถเข้าไปได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เจอกันตอนที่ ช้างแสดงเลยค่ะ อันนี้ก็คือช้างสองตัวนะคะ โอ้โห เรากินยังไงนะ ตัวนี้คือกินยังไง กินยังไงเนี่ย หญ้าขึ้นไปอยู่บนหัวนั่นเลย นี่น่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้ว อันนี้ตัวใหญ่เลยนะ โอ้อันนี้ยังมีแบบ ไม่มีอะไรกินนะคะ มันเหมือนอยากกินขนมนะคะ ขนมก็คือพวกกล้วยพวกอ้อยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนหญ้าเนี่ยเป็นข้าว นี่ โอ้ สงสัยอิ่มข้าวแล้วไม่มีขนมกินเลย
เฮีย
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูการแสดงช้างกัน
แม่พายุ
แถวนี้ก็จะแบบมีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญยังมีที่ล้างมือด้วย
หลักฟิสิกส์ หลักฟิสิกส์
ไหนล้างมือโชว์สิ
นี่ต้องเอาไปมา เปลี่ยนน้ำปิดน้ำเลย
ปิดน้ำได้แล้วเร็ว
แต่อย่างน้อยก็รู้วิทยาศาสตร์หลักฟิสิกส์อะจากปากของเรานะคะ
วิทยาศาสตร์
แม่พอละพอละ เน่เน่เน่แล้วเราเอาใบไม้ออกแล้วเราก็ดูบรรยากาศรอบๆ
ปล่อยมันลงไปเถอะ โอ้อากาศจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากแบบ ขับรถเข้าไปก็นั่งรถรางตรงนั้นได้นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวพาไปดู
เฮีย
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights.
นี่ค่ะรถรางตรงนี้เลยนะคะ
I've been shining in the sunlight. I've been thinking how.
ไปดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะรถราง ประมาณนี้ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราลองขึ้นไป นี่ค่ะที่นั่งก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยว ใครไม่อยากเอารถเข้ามาก็นั่งรถรางได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรอดูแสดงช้างเลยดีกว่าค่ะลีลาเยอะละ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะกำลังจะเอารถเนี่ย เข้าไป ในการแสดงช้างนะคะ
ไม่ใช
แล้วก็จะขับไป่อย่างนี้เลย สามารถเอารถเข้าไปได้นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย
จะหยุดจะมาดูน้องกัญญาหรือมาดูอะไรเนี่ย
นี่ค่ะ
เปิดกระจกได้นะ
เดี๋ยวเราเปิดกระจกให้ดูข้างนอกชัดๆนะคะ นี่ โหลมแบบแรงมาก เพราะว่าขับรถ
สรุปพ่อจะมาดูกัญญาหรืออะไร
นี่
ช้างอาบน้ำ
เราจะไปดูช้างอาบน้ำกันนะคะช้างเขาจะอาบน้ำยังไง ซึ่งเราก็เคยเห็นไปแล้วนะคะแต่ว่าเราจะมาดู กัน วิตรงนี้มันแบบ เป็นแบบคาแล้วก็มีแบบ เหมือนเป็นแบบให้ทำบุญอะไรอย่างงี้นะคะ นี่ เดี๋ยว โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราถึงแล้วนะคะเดี๋ยวขอปิดหน้าต่างตอนนี้เราถึงที่เราจะต้องมาดูช้างกันแล้วนะคะเราจะเอาน้องตุ๊กตา หมีมาด้วยนะคะ น่ารักมากเลย ไปค่ะเดี๋ยวเราจะ ลงไปกันเลยนะคะเราจะต้องอุ้มน้องไว้นะคะไม่งั้นน้องอาจจะตกได้ ไป ลง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบตกนะคะเมื่อกี้ โอเคนี่น้องลูกหมีนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกัน น้องลูกหมี นี่นะคะเราจอดอยู่ที่ ควานช้างไทยนะคะ เดี๋ยวตอน บ่ายโมง 15นะคะจะมีการแสดงช้างอาบน้ำนะคะไปกันเลย ช้างข้ามนะคะ ช้างข้ามน้ำนะคะ จูงช้างก็เดินข้ามไปนะคะ เราไปกันต่อเลยค่ะ
ช้างมาแล้ว
นี้เราจะพาน้องหมีมาดูช้างกันนะคะ เตะขาใหญ่แล้วตื่นเต้น
น้องหมาก็ม
น้อีงหมาก็มาดูช้างด้วยนะคะดูช้างอาบน้ำ
นู่นค่ะอันนี้โรงเลี้ยงช้าง
อยากอาบน้ำไหมลูก อยากอาบน้ำไหมเดี๋ยวพี่ช้างอาบให้ นี่ค่ะช้างมาแล้ว
นานไงเราไปอาบน้ำแล้ว
มีควานช้างขี่มาเลย
ต้องจับหมาไปอาบน้ำด้วยนะหมาคันยิบยิบเลย
ได้นะคะจุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถใกล้ชิดช้างได้มากที่สุดเลยนะคะถ้าเกิดว่าขึ้นไปบนห้องเรียนของช้างด้านบนแล้วไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้นะคะอยากถ่ายรูปอยากทักทายใกล้ๆเชิญได้เลยค่ะ
ไปเร็ว
สำหรับกิจกรรมช้างอาบน้ำแบบนี้นะคะ เราก็มีโปรแกรมนะคะ ที่นักท่องเที่ยวสามารถร่วมจอยกับน้องช้างได้ด้วยค่ะ เรามีโปรแกรมอาบน้ำกับช้างขึ้นขี่คอช้าง ลงอ่างอาบน้ำพร้อมๆกับพี่ควานเลยนะคะท่านไหนที่สนใจอยากอาบน้ำกับช้างก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยค่ะ
ไอ้ยะ
และนอกจากโปรแกรมอาบน้ำกับช้างแล้ว เรายังมีโปรแกรมฝึกเป็นควานช้างด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะมาใช้ชีวิตอยู่กับพี่ควานกับน้องช้างของเราที่นี่ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะโปรแกรมอาบน้ำ
เสร็จแล้ว
โปรแกรมฝึกเป็นควานช้างนะคะ
สองตะกร้า
เรามีตั้งแต่โปรแกรมครึ่งวันค่ะ โปรแกรม1วัน1คืน2วัน2คืน3วัน 1อาทิตย์และนะคะ
พี่แม่น้องเต็ม
<laughs> น่ารักอ่ะ ใช่ ชอบเล่นน้ำด้วยนั่น
ตรงนั้นดำน้ำ
นี่ดำน้ำได้ด้วย เก่งนะเนี่ย
นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยช้างก็กำลังอาบน้ำกันอยู่นะคะ
วิพ่นน้ำด้วย
โดยจะมีควานช้างนะคะช่วยแบบ ทำความสะอาดนะคะ
นั่นไง อุ้ย
ช้างดำน้ำ
<laughs> มันเล่นน้ำกับคนแล้ว เราจะเปียกไหมเอ้ยมันฉีดน้ำใส่เรา
มันพ่นน้ำ น่ากลัว
<laughs> มันพ่นน้ำใส่เราแล้ว นั่นไง
แม่มันร้องน่ากลัว
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm all.
นะคะเราก็มีนักท่องเที่ยวของเรานะคะมาเข้า
<laughs>
มัน หางกันอะ มันอมหางเพื่อน
อืมนี่ไงเหมือนใบบัวใบโบกเลย
อมหางเพื่อน ไอ้ยะ มันจะดีเหรอ
รีบกิน
ดี
จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย